นี่คือ ที่ทำเอาไว้เมื่อประมาณ 20 ถึง 25 วันที่แล้ว นะคะ น้องก็จะโต แต่ว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะคะ ใบก็จะช้ำ ใบก็จะช้ำนะคะ เพราะว่า ลงไม่มีโรงเรือนนะคะโรงเรือนเป็นสแลนสีดำ ยังไม่ได้มีพลาสติกมาทำหลังคาให้กับเขานะคะ ก็ จะมีทั้งผักไทย พวกสะระแหน่ watercress นะคะ แล้วก็ อันนี้ red oak cherry นะคะ ก็จะมีอยู่สองกระถาง red oak cherry ก็ได้ผลดีนะคะ ถ้า เมื่อก่อนเคยเพาะในดินแล้วก็ ไม่เคยเห็นความสวยของเขาขนาดนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ต่อจาก EP ที่แล้วนะคะ น้องอยู่ใน น้ำเปล่า2 วัน นะคะ น้ำเปล่า นะคะ2 ถาด2 วัน แข็งแรงดีค่ะ ต้นกล้าแข็งแรงดีมาก นะคะ ไม่ยืด ไม่เหี่ยว นะคะ วันนี้จะถึงขั้นตอนการผสมปุ๋ย นะคะ ปุ๋ยที่จะใช้ก็คือเป็นปุ๋ย AB นะคะ ปุ๋ย AB และก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะ ถังนี้จะอยู่ที่ น้ำอยู่ที่ประมาณ20 ลิตร เพราะฉะนั้นจะต้องใส่ ปุ๋ย AB อัตราส่วนในการใส่คือน้ำ1 ลิตร ต่อ ปุ๋ย5 ซีซี ค่ะ เดี๋ยวลงมือทำเลยนะคะ การผสมปุ๋ยเราจะใส่ปุ๋ย A ก่อนนะคะ เราจะใช้ สลิง อันนี้สลิงอยู่ที่ 10 ml นะคะ เราจะ ดูดครั้งละ 10 ml ที่จริงน้ำต่อ1 ลิตรจะใช้อยู่ที่ 5 ml นี้เราจะ ดูดทีละครั้งประมาณ 10 ครั้งนะคะ จะดูดใส่ถ้วยนี้ก่อนนะคะ ไปใส่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ เทลงไป เอาถ้วยตวงออกขึ้นมาก่อนนะคะ แล้วเราก็ คนเขาให้เข้ากันนะคะ และ นำปุ๋ย B มาตวงนะคะ แต่จะไม่ตวงใส่สลิงแล้วนะคะ เพราะ หนึ่งถ้วยนี้อยู่ที่ น้ำ 20 ลิตร พอดี จากที่ตวงไว้ ก็คืออัตราส่วนคือ น้ำ 1 ลิตรต่อ 5 ซีซี นะคะ ปุ๋ย B จะเป็นสีเขียว ปุ๋ย A จะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทำวิธีเดียวกันเลยนะคะ ก็คือ คนให้เขาเข้ากัน หลังจากที่ใส่ ปุ๋ย AB แล้วนะคะ จะใช้ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงผสมลงไปเลย เพื่อให้ เขาได้สารประโยชน์ ปริมาณเท่ากันนะคะ คือ 100 ml ใส่ลงไปเลยค่ะ กลิ่นแรงมาก คนไม่ชอบนะคะ แต่ผักชอบ นะคะ หลังจากนั้นก็ คนไป ให้เขาผสมกันได้ดีนะคะ ที่ทำนี้คือน้ำบาดาลนะคะ ก็จะไม่มีพวกสารคลอรีน แต่ถ้าเราไม่ทำแล้วไม่พักเอาไว้ ปุ๋ยก็จะจับตัวกันเป็นก้อน เป็นตะกอนขาวๆนะคะ ก็ เสร็จเรียบร้อยสำหรับการใส่ ผสมปุ๋ย AB แล้วก็ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็น ที่ผสมไว้แล้วนะคะ ถาดนี้เป็นที่ผสมไว้แล้วเมื่อเช้า ก่อนออกไปทำงานนะคะ เดี๋ยวจะเอาต้นกล้ามาใส่ไว้เลยนะคะ แต่ว่า กล่องนี้จะต้องรอ 4-6 ชั่วโมง กล่องนี้ผสมไว้เมื่อตอนเช้า ก็เอาต้นกล้าที่ เรา แช่น้ำไว้2 วันนะคะ ปลูกใน ปุ๋ย AB ได้เลยนะคะ อันนี้จะรอไว้ 4-6 ชั่วโมง เราก็จะ เอาถาดนี้นะคะ ไปปลูก ค่ะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดไลค์กดแชร์กับกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ และถ้า ผักสวยๆ งามๆ จะมาอัปเดตให้อีกครั้งนะคะ บ๊ายบาย